ครับคุณผู้ชมครับทางสำนักงานประกันสังคมเองนะครับก็เดินหน้าที่จะปฏิรูปนะครับแนวทางการจ่ายเงินชราภาพนะครับเพื่อที่จะรองรับสังคมนะครับเพราะว่าปัจจุบันเองประเทศไทยก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับ
คุณโกวิทสัจจวิเศษนะครับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับก็บอกว่าตามที่องค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับมีการเสนอการปฏิรูประบบบำนาญประกันสังคม
ครับ
เพื่อให้รายรับเพียงพอกับรายจ่ายในแต่ละปีโดยไม่ต้องดึงเงินกองทุนสะสมออกมาใช้นะครับดังนั้นต้องมีการปรับหลักเกณฑ์การจ่ายบำนาญชราภาพทั้งการปรับฐานค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณเงินสมทบการขยายอายุเกษียณการปรับสูตรคำนวณเงินบำนาญ
ครับ
การปรับเพิ่มอัตราเงินสมทบรวมถึงปรับนโยบายนะครับการลงทุนให้มีความเหมาะสมมากขึ้นด้วยนะครับก็มีการกำหนดนะครับแผนสร้างความมั่นคงให้กองทุนประกันสังคมไว้นะครับในแผนปฏิรูปสำนักงานประกันสังคมก็มีการกำหนดแนวทางดำเนินการแล้วนะครับเช่นการปรับปรุงเพดานค่าจ้าง
ครับ
ในการคำนวณเงินสมทบนะครับก็จะพิจารณาปรับใช้เป็นระยะระยะครับ
ครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะปรับช่วงอายุของการเกษียณงานก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกันสังคมมันจะทำให้อัตราส่วนของผู้รับเงินบำนาญเพิ่มขึ้นประเทศไทยตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือว่า Aging Society อย่างชัดเจนมากขึ้นจากการคาดการณ์ถ้าไปดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้สูงอายุต่อประชากรวัยแรงงานก็อยู่ในช่วง สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีเอามาเทียบกันคือ ยี่สิบต่อ หนึ่งร้อย ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็นับไปอีกประมาณสัก สิบห้า ปีอัตราส่วนจะเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งนะครับก็คือ สี่สิบเอ็ดต่อ หนึ่งร้อย นะครับน่าคิดทีเดียวว่าวันนี้ผู้สูงอายุของเราพร้อมหรือไม่กับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ